สวัสดีท่านผู้ชมนะฮะทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผมสตีเวชนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกมของ Minecraft นะใน แบบเอาชีวิตรอด EP ที่2นะครับผม โอเคครับผมก็ได้ปรับแต่งบ้านแล้วก็ทำฟาร์มไก่เรียบร้อยนะและ ฟาร์มวัวนะจะว่าฟาร์มก็ไม่ใช่ผมจับไว้ โอเคครับ เราก็ได้ทำที่นอนแล้วก็เตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเคฮะ เดี๋ยว แล้วใน part นี้นะฮะเราก็ ทำอะไรดี
สงสัยจะคอแหบนะครับ
ขออภัยด้วยนะฮะ ผมจะอัดแบบ เบานะฮะ part นี้เราก็จะลงเหมืองกันดีกว่านะฮะ
รอผมด้วย
กูเจอเหมืองแล้ว เพราะกูเคยไป แหลกจิบหาย เราจะอ่านสักประมาณ5 นาทีก็พอแล้วฮะ ไม่
หลายคลิปเป๋งเลยไหม
เอ้ยตกจริงด้วย
ตกอะไรอ่ะ
ชิบ
ขึ้นเด็ด ขึ้นเดน
เอาพี่แอ๊กหินคนแล้วกัน เอื้อ เอื้อ
ใครจะไปช่วยแล้ว ดูหน่อย
ไม่ต้องมาละ
ข้าไป
ดีนะกูเอาเนื้อมาด้วย3 ชิ้น
ผมมีเหล็ก5ก้อน
โอ้ยโอ้ยแหลก แหลก
ถ้ำอยู่ที่ไหน
ลงตรงนี้เลย
ถ้ำอยู่ที่ไหน
เฮ้ยกูไม่ได้เอาทอนมาว่ะ มีทอนเปล่า
มีนี่8 อัน
เอ้ยซอมบี้เอ้ยชิบเฉียบ
ผมมีเหล็กนี่
กระดาวกระดาว
ผมมีเหล็กนี่ 64 อัน
กระดาว
มีทอสนี่44 อัน
เดี๋ยวแป๊บ กูขุดไม้แป๊บ
ถ้ำอยู่ไหน
ไม่เห็นเลยวะ
ลุงใสอยู่ไหน ถ้ำอยู่ไหนจะมืดแล้วนะเฮ้ย
ไม่รู้มึงดิ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มึงนี่โง่ซะจริงๆ
พอกับพอแป๊บแป๊บแป๊บ
ไปหาพ่อมึงงั้น นะ3 อัน
คีปเปอร์มาแล้วครับ รอผมด้วย ผมกำลังไปหา
ไปหาเว้ยไม่ใช่ไปหาไอสัตว์ เอามาอันหนึ่ง
คู่เข่นคู่เข่น
เราว่าทำ ไม่ทำขี้อะไรนะครับไปแล้ว
รอผมด้วย
เอ้ยมึงฟังมาดิ
รอดู รอดูตัวของผมเท่หรือเปล่า
ไอตัวติวลิงโอ้โหตัวปิดตัวกับหัวนะฮะกวนตีนมานี่ ไป ก็นึกว่าผี เฮ้ย ตรงนี้มีอะไรวะ มีน้ำว่ะ โอ้เหล็ก
เหล็ก
โอ้ย
ขอขุดกันแล้วกัน
ชิบมึงขุดไปเลย
ผมมีเหล็กนี่15ก้อน
มึงขุดไป
16 17 17ก้อน
เฮ้ยเฮ้ย
นับ
กูนึกว่า ลาปิส ที่ไหนได้ น้ำเป็นบั๊ก
น้ำ
นี่ให้มันไหลออกมา
โอ้ ผม
เว้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
จะปักไฟ ตรงนี้เอา กลับหลังหัน
ไฟพ่อมึง ปักไฟพี่มึงดิ
กลับหลังหันแล้ว
ก็มึงก็กลับหัวอยู่แล้ว มึงจะกลับหลังทำไมวะ ไอ้นี่ กวนตีน เหล็ก ไม่ใช่ กูตาฝาด มานี่ มานี่ เอาชาน มึงขุดเลยไหม
กูที่ขุดจะหมดแล้ว
กูจะอ้าชิบะชิบ
ตุ้ม
เอื้อ
ตายปะ
ไอสัตว์กูไม่ตายเว้ยกูหนังเหนียว
นางเหนียว
โอ้ยหลอดอาหารกูหมดว่ะ ชิบกินเนื้อก่อนมึงเอาเนื้อมาไหม
โดดแค่นี้เองแบบนี้ครับ
มึงตายไหม ไอสัตว์ มึงมีตัน
กลับหลังหัน
มึงขุดทอสเลย มึงขุด มึงจะขุดไม่ขุด มึงไปขุด
อย่าตี จะตายแล้ว
มึงไปขุดเลยเฮีย หาอะไรมาอึดก่อน จึ๊บเรียบร้อย
ไม่ต้องอึดแล้วตัน
ตันอีกแล้วลุงวะ
ทำนี้ตันกับหลังหันขึ้นไปบนนู่น
ทอดเมียนะ
มี
อุ้ยแหละ
22 อันมีเหล็กนี่6ไม่ใช่ มีเอาตีกูทำไมวะ
กูไม่ได้ตี มึงเดียวกัน
ของกู
ไม่รู้มึง
ไม่นะ
โอ้โหเมาเลย โอ้โหแหลกโคตรพอเลย
กลับบ้านซะ
กูเก็บไปด้วยแล้วกัน
ของกูไม่เหรอ
งั้นกูเก็บไปแล้ว เสร็จ
ของกูเซฟ
ยืมเกาะหน่อยแล้วกัน
เอาไปเลย
โอเค กูเหล็กแป๊บ มึงอยู่บ้านแหละเดี๋ยวกูไปให้
อยู่นี่
มึงจะเข้าอีก กระตุกไอสัตว์ ไอเฮียระยองเอ้ย ไอสัตว์ เฮีย ทาน อันเดียวเอาไปทำไมวะ
ที่ขุดเหล็กกูมี2 อันนะเฟ้ยดาบ
pickaxe เว้ยมึงไม่เก่งภาษาอังกฤษมึงไม่ต้องพูดเลย
แอ็กกูมี2 อันนะเฟ้ยแบบ
pickaxe pickaxe พ่อมึงมี pickaxe เว้ย
ยังไม่ได้ใช้เท่าเฟ้ย แล้วก็มีดาบเหล็กอีก1
เฮ้ย
อัน
กูมาทำไมขี้อะไรตรงนี้วะ โอเค เอาทำบันไดตรงนี้แล้วกัน ผมว่าคาดว่าประมาณ6-7 นาทีมั้ง กูพอแล้วมั้งเนี่ย ถึง10 นาทีไม่ได้กูลงไม่ได้ฮะ กูกลับบ้านแล้วกัน
กลับบ้านก่อนแล้วกัน
เอาเป็นว่า part นี้เราก็
ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
จบคอมึงดีมึงเข้าออกเข้าออกมึงอยากโดนตีนกูใช่ไหม
ไม่อยากหรอก
เออเหล็ก
หวัดดีคุณแม่มดพ่อมดทั้งหลาย
มันก็ตีมันสิ
ตีไม่ได้ไม่มีดาบ เดี๋ยวก็ตายดอก มันกำลังจะไปถ้ำกระโดดข้ามมัน
โอเค
เย่รอดโอ้โดนน้ำยาพิษด้วย
โอเคครับ สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้นะผมขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับใครชอบกดไลค์ใครชอบมากๆกด
คุณอยู่ไหนน่ะ
sub นะครับผม
รอผมด้วย
สำหรับวันนี้
โอ้มัน
ครับคุณครับ